บ่นบ่นจัง ขอให้ได้บ่นแม่งสายนิดสายหน่อย ขายกูไปมึงรู้เรื่อง
เฮ้ย ออกเลยเหรอ
ออกเลยพี่
ออกไปไหน
หางานใหม่
ปีหนึ่งคนตกงานนี่สี่แสนกว่าคนรู้ป่ะเนี่ย
รู้ ผมอยากออกจาก comfort zone
ได้ข่าวว่าปีนี้ออกมาสี่ comfort zone แล้วนะฮะคุณเนี่ย
ใช่พี่ หัวหน้าเด้
อ๋อ
แม่งมาสายนิดสายหน่อย โอ้โหบ่นจะเป็นจะตายบ่นอะไรก็ไม่รู้ โอ้โห แล้วหัวหน้าแม่งไม่ได้วัดมั้งดัชนีความสุขอะนอนไม่อิ่ม
เออ
มันก็เลยเป็นเหตุผลว่าทำงานไม่เต็มที่ไง โอ้โห คนนะพี่ไม่ใช่วัวไม่ใช่ควายดูแม่งล้อมคอกเลย คอกคอก ออฟฟิศนี้ขาดผมไปสักคนนะ
อืม
เจ๊ง ผมบอกเลยแม่งพังพินาศ
อืม
ผมว่าคนเจง ออกเป็นออก ไม่ใช่แนวต้องมาทนนะเอ้ยเจ๊เจ๊ไม่ใช่อะโธ่
ออกไปทำอะไรครับ อยากรู้จังเลย
ผมอยากมีชีวิตช้าๆพี่
อ๋อ slow life เหรอทำอะไรอ่ะ
slow life ใช่ครับ เปิดร้านกาแฟพี่
เปิดร้านกาแฟ โอ้ไอเดียใหม่เลย
นะ
เหรอ
ใช่พี่
เขาเปิดกันทั่วประเทศเลยนะ เจ๊งกันไปแปดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ย
ก็ผมอาจจะเป็นเปอร์เซ็นต์ที่รอดนะ
อืม แล้วออกจากนี้ก็ตกงานสิเนาะไม่มีเงินเดือนเนาะ
ก็ตกพี่ ผมอยากมีอิสระทางการเงิน ผมอยากแบบ เป็นนายตัวเองอะพี่
ได้ข่าวว่าเราเป็นหนี้อยู่นี่ใช่ป่ะ ต้องผ่อนอะไรบ้างอะ
มีสองอย่างเอง
อืม
รถกับบ้าน
มีเงินไปผ่อนไหมถ้าไม่มีงาน
ผมมีเงินเก็บ
เท่าไหร่
แปดหมื่น
ผ่อนได้กี่เดือน
สองเดือนนิด
หลังจากนั้นใครผ่อน
ๆน่าเป็น เป็นพ่อแม่
เยี่ยมไปเลย โตป่านนี้เนาะ
ครับ
น่าภูมิใจนะ ทิ้งภาระให้พ่อแม่ ระวังจะได้รางวัลลูกกตัญญู มีสติสักนิดหนึ่ง เยี่ยมไปเลย ไป ไปลาออกกัน แป๊บเดียวเนี่ย ออกเลย
ไม่เป็นไรพี่
ออกเลย
ชั่ววูบชั่ววูบชั่วเดี๋ยวพี่เมื่อกี้เมื่อกี้มันขึ้นไง
ฮะ อ๋อ
นิดหน่อยนิดหน่อยตอนนี้ผมเย็นแล้วพี่
อ๋อ
เปปเปอร์มินต์ฟิลด์